สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวนะครับ จะพามา เพาะเห็ดฟางไม่ใช้ฟางนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จะได้3ตะกร้านะครับ แล้วก็เอามาคลุมนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ เชื้อเห็ดนางฟ้าเก่านะครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็เชื้อเห็ดฟางนะครับ ปิดไว้ประมาณ5วันนะครับ วันที่5ก็มาเปิดแล้วก็จะรดน้ำนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ จะเอาไปไว้ ใน ถังน้ำแข็งนะครับ พอดีถังน้ำแข็ง ไม่ได้ใช้นะครับเลยเอามา ทำคลิปนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ ตอนเช้าก็มาเปิด10นาทีนะครับ ตอนเย็นก็ มาเปิดอีก10นาทีนะครับจนกว่า ดอกเห็ดจะออกนะครับ คลิปนี้พามาเพาะเห็ดฟางก่อนนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะ ไปนั่งแต่งเพลงนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับคลิปหน้า ว่าจะไปซื้อลูกชิ้นยืนกินไปยืนกิน ชมวิวนะครับแล้วก็แต่งเพลงนะครับ นี่ครับวันที่12นะครับนับจากวันเริ่มเพาะนะครับนี่ครับกำลังออก เยอะเลยครับ เป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมานะครับ แต่ตะกร้าล่างยังไม่ออกนะครับ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ก็รอดูกันต่อไปนะครับตะกร้าล่าง มาดูมาชมตะกร้าบนก่อนนะครับ นี่ครับวันที่14นะครับ นับจากวันเริ่มเพาะนะครับ นี่ครับ มาเก็บเห็ดฟางกันนะครับ นี่ครับอันดอกนี้ดอกใหญ่แล้วครับบานแล้วครับ บานสะพรั่งนะครับ คลิปหน้าก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปนั่งแต่งเพลงนะครับไปยืน น่าจะไปซื้อลูกชิ้นยืนกินมายืนกิน ชมบรรยากาศสักที่นะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ ดอกตูมๆก็รอรอบต่อไปนะครับ ดอกเล็กๆนะครับดอกเล็ก รอรอบต่อไปนะครับรอบนี้มาเก็บอันที่พอเก็บได้ก่อนนะครับ นะครับมันก็ยังเล็กอยู่นะครับแต่ก็ พอเก็บได้อยู่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ